เกิดมาเป็นคนไทย มีเลือดเนื้อความเป็นไทย คนไทยแท้ ไม่กลัวสิ่งใด หากจะเป็นหนึ่งเหนือใคร อาจไม่ง่าย เพิ่มพลังความมั่นใจ ต้องทำได้
สวัสดีครับ พบกับรายการบันทึกไทย รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับคนไทย ที่เป็นสุดยอดรายแรกแปลกใหม่และไทยแท้ ปัจจุบันในการเพาะเห็ดเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้และผลกำไรมากมาย และลงทุนไม่มากนัก แถมเก็บผลผลิตได้รวดเร็ว แต่ก็ยังมีบุคคลท่านหนึ่งนะครับที่สามารถประยุกต์และคิดวิธีลดต้นทุนและได้ผลผลิตได้อย่างงดงาม จนประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเราไปพบกับบุคคลท่านนี้เลยนะครับ เชิญครับ
บันทึกไทย Thailand Book of Records หนังสือสามัญประจำบ้านและห้องสมุด หรือเป็นของขวัญสร้างแรงบันดาลใจ พบกันได้ที่สำนักพิมพ์ขวัญข้าว เก้าสี่ และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณธรรมทัศน์เที่ยงธรรมหรือคุณน็อตนะครับ เจ้าของฟาร์มเห็ดฟาง และเจ้าของไอเดียสุดเจ๋ง
ครับ
เห็ดสุ่มคนแรกของประเทศไทยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เกิดมาเป็นคนไทย มีเลือดเนื้อความเป็นไทย คนไทยแท้
คุณน็อตครับ ก่อนที่คุณน็อตจะมาทำฟาร์มเห็ดฟางเนี่ย
ครับ
คุณน็อตทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
อ๋อก็ก็ขับรถครับขับรถรับจ้างทั่วไป
ขับรถรับจ้างเลย
ครับ
นะครับผม
อ่าแล้วก็ทำงานอย่างอื่นก็หลายอย่างอะครับ
หลายอย่างเช่นอะไรบ้าง
ทำหลายอย่างใช่ครับ
เช่นอะไรบ้าง ก่อนที่มาทำ
แล้วก็ขับรถมั่งแล้วก็ขายของตามตลาดนัด
อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผม แล้วทำไมถึงมีแรงบันดาลใจหรืออะไรนะครับ มาทำให้เราทำฟาร์มเห็ดฟางได้
ก็คือเริ่มแรกผมอยากจะเอ่อมีธุรกิจของตัวเอง
ครับผม
นะครับธุรกิจของตัวเองผมก็เลยคิดอยากจะหาธุรกิจของตัวเองก็เลยไปอบรมเพาะเห็ดฟาง
ครับ
ครับแล้วก็เลยเริ่มเริ่มเพาะเห็ดฟางขึ้นมา
ครับผม เริ่มเริ่มยังไงครับ
เริ่มคือเริ่มจากตะกร้าก่อนครับอบรมตะกร้าก่อนแล้วก็ค่อยมามาเริ่มอ่าขึ้นทำเป็นโรงเรือนอะไรอย่างนี้ครับ
ในตะกร้าก่อน ครับผม ครับผม เออทำไมเราถึงไปโฟกัสที่เห็ดฟางอะครับ มันทำไมเราไม่ไปทำอย่างอื่น คือคือครอบครัวทำเกษตรกรรมมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่เคยครับไม่เคยครับผม
ไม่เคยเลย นะครับ
อีกอย่างหนึ่งเห็ดฟางคือเห็ดฟางเป็นเห็ดที่ได้ราคา
ได้ราคา
ได้ราคาครับผมราคาดีแล้วก็เลี้ยงดูก็ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ยากนะครับเลี้ยงง่ายครับผม
ไม่ยาก อ่าฮะอ่าฮะอ่า
ก็ขายได้ราคาดี
ครับ
ครับผม
ก็คือเป็นเห็ดที่เลี้ยงง่ายได้ราคานะครับผม
ครับ
รูปลักษณ์น่ารักด้วยไหมฮะ
ครับประมาณนั้นครับขาวอะไรประมาณนี้
<laughs> นะครับ อ่า หลังจากที่เราไปอบรมนะครับ แล้วเรามาเพาะเห็ดในตะกร้าเนี่ยนะครับ จน นานไหมครับกว่าจะประสบความสำเร็จในตะกร้าเนี่ย
เพาะในตะกร้าใช่ไหมครับหลังอบรมมาก็ประมาณสี่ปีครับเริ่มเริ่มเริ่มแรกเลยนะครับผม
อ่า
เริ่มเพาะในตะกร้านะครับพอเพาะเสร็จเนี่ยพอผมได้ดอก
ครับผม
ผลผลิตมา
ผลผลิต
ครับผมก็เริ่มเอาไปขายตามร้านตามร้านค้าหรือไปขายตามเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย
อ่าอ่าครับ
ก็เริ่มมีแรงบันดาลใจ
ครับผม
ให้ผมได้ทำต่อ
ครับ
นะครับจากนั้นมาผมก็เริ่ม ทำเป็นเล็กๆโรงเรือนเล็กๆครับผมเริ่มเริ่มจากโรงเรือนเล็กมาก็เริ่มส่งเรื่องขายไปเรื่อยผมก็เริ่มทำให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อ่าฮะ ใหญ่ขึ้น
เป็นโรงเรือนมาตรฐานไปเลยอย่างเงี้ยครับ
จนถึงณปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ก็ที่บอกสี่ปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับผมใช้เวลาสี่ปี
ครับผม แล้วที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ของคุณน็อตเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้ผมเช่าเขาครับ
เช่าเขานะครับ
เช่าครับ
แล้วฟาร์มเห็ดของคุณน็อตเนี่ยมัน หลังจากที่เราไปอบรมมาเนี่ยเราใช้เวลานานไหมครับกว่าเราจะเกิดมาเป็นฟาร์มเห็ดเนี่ยแล้วมีชื่อว่าอะไรครับ
ก็ใช้เวลานานครับฟาร์มเห็ดนี้ก็มีชื่อว่าเศรษฐีฟาร์มเห็ดเศรษฐีน้อย
อ้าวทำไมถึงชื่อฟาร์มเห็ดเศรษฐีน้อยครับ
คืออยากจะตั้งเป้าหมายสูงๆเอาไว้ครับ
ครับโอ้
ถึงอาจจะลงมาเป็นเถ้าแก่น้อยก็ไม่เป็นไร
อ่า
เอาเศรษฐีไว้ก่อน
ครับผม
ครับผม
ครับแล้วตอนนี้ครับเราเปิดฟาร์มมาเนี่ยเราอยู่ในระดับไหนแล้วครับ
ครับ ระดับแบบ ถือว่าแบบอ่าอยู่ตัวแล้วอยู่ตัวแล้วแต่ว่าอยากจะไปกว่านี้ไปให้ไกลกว่านี้
อยู่ตัวแล้ว อ่าตอนนี้เป็นเถ้าแก่หรือเริ่มเป็นเศรษฐีแล้วหรือยังไงครับ
ตอนนี้ยังเป็นเถ้าแก่อยู่
<laughs> เถ้าแก่อยู่นะครับ
<laughs> ครับผม
อ่าเรามาเข้าเรื่องเห็ดสุ่มกันดีกว่าคุณน็อต
ครับ
ไอเดียเห็ดสุ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเรียกว่าเป็นไอเดียสุดเจ๋งๆมากๆเลย
ครับไอเดียเกิดขึ้นเพราะว่ามีคน อยากทำเห็ดฟางอาชีพเสริมเยอะมากผมก็แนะนำไปว่าให้ไปทำโรงเรือน
อืม
แต่ว่าเขาทุนทุนเขาน้อยเพราะว่าถ้าเกิด ให้คนทำเป็นโรงเรือนอย่างที่แม่ผมทำนี่ต้นทุนจะสูงมาก
โอ้โหครับผม
แบบ หลักหลักแสนเลยว่าเป็นว่าได้นะครับผม
ครับ
ถ้าเกิดทำเพราะเห็ดในฟางในตะกร้าก็ไม่สามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักได้เพราะว่าออกน้อย
ครับ ปริมาณน้อยนะครับคือทำไว้สำหรับรับประทานเอง
น้อยมาก ใช่ครับแล้วทำเฉพาะทดลองหรือว่าศึกษาเรียนรู้เท่านั้น
อ่า อืม
ผมก็เลยคิดไอเดียมาทำเป็นเห็ดสุ่ม
เห็ดสุ่ม
เห็ดสุ่มนี่จะได้ปริมาณที่เยอะ
ครับ
เยอะแล้วก็ออกนานเก็บได้นานดอกจะใหญ่
ครับ อ่า ครับผมก็คือ เห็ดสุ่มกับเห็ดโรงเรือนเงี้ยนะครับมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันยังไง เห็ดโรงเรือนนี่ต้องมีขั้นตอนหลายขั้นตอนมากนะครับตั้งแต่อบไอน้ำการหมัก การโรยเชื้อ การดูแลนะครับจะจะจะยุงยุงจะเยอะกว่าเยอะกว่าเห็ดสุ่มแต่เห็ดสุ่มนี่ง่ายมาก
ครับผม ง่ายมาก
แค่เอาเห็ดสุ่มมาแล้วก็ทำ ขั้นตอนเหมือนในตะกร้า
ครับ
ครับผมขั้นตอนเพาะเห็ดฟางเหมือนในตะกร้าเลยนะครับเป็นวิธีการที่ง่าย
ครับผม
คนที่เริ่มทำใหม่ๆก็ทำได้เลยครับ
ตอนที่คิดไอเดียมาเนี่ยตอนที่คิดไอเดียมาเนี่ย
ครับ
เราคิดได้ยังไงมันถึงจะบรรเจิดเราต้องใช้สุ่มเนี่ยเออมันคิดได้ยังไงฮะ
ใช่ ครับก็คืออย่างนี้ครับคือผมไปดูพี่คนหนึ่งเขาทำเพาะเห็ดฟางในตะกร้า
ครับ
แล้วเขาก็ ทำตะกร้าเนี่ยประมาณสี่ชั้นได้สองชั้นสี่ใบนะครับเขาก็ไปซ้อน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 ไว้นะครับ
ครับผม อ่า
แล้วก็มีซุ้มครอบ
อืม
ซุ้มครอบเสร็จเนี่ยแล้วพอดีเขาก็มาบ่นให้ผมฟังว่าเฮ้ยเห็ดในตะกร้าไม่ออกเลยมันไม่ได้กำไรอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยคิดเอ๊ะสุ่มนี่มันก็สามารถที่เพาะเห็ดฟางได้นี่
อืม
ผมก็เลยพี่เอางี้กันเดี๋ยวเทสุ่มเนี่ยลองเพาะดู
ครับ
ครับผมก็เลยเอาสุ่มเนี่ยเพาะให้เขาดูทำให้เขาดู
อืมอ๋อก็เรียกว่าอ่าพัฒนา
ใช่ครับ
อ่านะครับผม แล้วอย่างนี้ ผลผลิตระหว่างเห็ดสุ่มกับเห็ดโรงเรือนธรรมดาเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ถ้าเป็นโรงเรือนนี้จะจะเยอะจะได้เยอะกว่าเยอะกว่าแน่นอนครับ
ได้เยอะได้เยอะแน่นอน อ่า อ่า แล้วเห็ดสุ่มมันดียังไงครับ
เห็ดสุ่มดีจาก อ่าทำเป็นอาชีพเสริมได้
อ่าครับผม
ได้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้
ครับผม
เห็ดฟางในตะกร้าที่เขาทำเป็นอาชีพเสริมกัน มันไม่ได้ผลตามที่ต้องการแต่เปรียบเทียบเห็ดสุ่มกับเห็ดเห็ดฟางในตะกร้าเนี่ยเห็ดสุ่มได้เยอะกว่า
ครับ ครับ
ครับ
อย่างสุ่มหนึ่งสุ่มหนึ่งเนี่ยได้ได้เก็บเขาเก็บเป็นยังไงเห็ด
เยอะ คือเก็บเป็นเป็นชุดครับเป็นชุดเป็นชุดคือสุ่มหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ
เป็นชุดอ่า
สิบกิโลเจ็ดถึงสิบกิโล
อ่า
ต่อหนึ่งสุ่มนะครับ
ครับผม ตอนแรกๆเนี่ยที่เราทำเห็ดสุ่มเนี่ยเรามีปัญหาอะไรไหมครับ
เห็ดสุ่มครั้งแรกเลยที่ผมทดลองก็ไม่มีปัญหาครับคือออกมาผลผลิตที่เยอะเลย
ครับ
ผมก็เลยเริ่มเริ่มคิดเป็นไอเดียว่า
อื
ผมจะทำเห็ดสุ่ม
ม
สอนสอนคนที่คิดจะเริ่มเพาะเห็ดฟาง
อ่า
ให้เป็นอาชีพเสริม
คือหมายถึงว่าเราเราเราทำเห็ดเนี่ยเราเรามีความชำนาญอยู่แล้วเราพอจะมองมันออกอยู่แล้วว่า
ใช่ ใช่ใช่
ลักษณะนี้อุปกรณ์อย่างเงี้ยมันสามารถที่จะดัดแปลงเป็น เป็นการทำเห็ดได้นะครับผม
ใช่ใช่ครับ
และอย่างปกติเนี่ยเห็ดสุ่มกับเห็ดโรงเรือนอย่างเงี้ยณปัจจุบันเนี่ย อ่า เขาเรียกอะไรนะการการเติบโตจนเก็บเกี่ยวได้เนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับ
ครับผม เห็ดโรงเรือนนี่จะใช้ระยะเวลาประมาณยี่สิบห้าวัน
ครับ
ยี่สิบห้าวันถึงเก็บเกี่ยวได้
ครับผม
สู่ท้องตลาดได้แต่ว่าเห็ดสุ่มนี่ใช้เวลาประมาณแค่สิบวันเท่านั้นเองก็สามารถที่จะ
ครับ ครับผม
ขายได้แล้ว
ครับ
ครับจะเร็ว
แล้วอย่างอุณหภูมิทั่วไปอะครับของเห็ดเนี่ยมันเท่าไหร่มันถึงจะเจริญเติบโตดีครับ
อุณหภูมิทั่วไปก็ปกติก็คือเห็ดฟางชอบอยู่ที่ประมาณสามสิบสอง
ครับ
องศา
ครับผม
นะครับจะเป็นเห็ดที่เจริญเติบโตเติบโตดีที่สุด
ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติคนที่อยากจะทำเห็ดฟางนะครับโดยใช้ทุนน้อยๆเนี่ยเขาจะทำยังไงอุปกรณ์วัสดุนี้หายากไหมครับเนี่ย
ครับผม ครับ ก็สุ่มไก่ทั่วไปนะครับสุ่มไก่ที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปแล้วก็ส่วนวัสดุเพาะก็จะเป็น
ครับ
อ่า ผักตบชวาก็ได้ต้นกล้วยก็ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นวัสดุเหลือใช้
ครับ
ตามท้องเกษตรที่ไม่ได้ใช้แล้วจะเป็นพวกเปลือกถั่วเขียวกากมันสำปะหลังอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืมอ๋อก็เรียกว่าเป็นวัสดุที่หาไม่ยาก
ที่หาไม่ยากครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้จะอยากให้คุณน็อตเนี่ย สาธิตวิธีการทำสุ่มไก่
ครับ
อ่าสุ่มไม่ใช่สุ่มไก่เห็ดสุ่มอ่าเห็ดสุ่มแล้วก็ทำจากสุ่มไก่นั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคุณน็อตจะมีวิธียังไงนะครับ
เห็ดซุ่มครับผม ครับ ครับผม ครับ
หากจะเป็น ใคร
ตอนนี้นะครับเราก็มาดูวิธีขั้นตอนการทำ เห็ดสุ่มนะครับอ่าเห็ดฟางในสุ่มไก่อ่าเดี๋ยวจะงงนะครับอ่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ก็มีเชื้อนะครับเชื้อเห็ดฟาง
เชื้อเห็ดฟาง
อันนี้ เปลือกถั่ว
เปลือกถั่ว
เปลือกถั่วเขียว
ซึ่งเป็นอาหารของเห็ด
ใช่ครับ
อ่าแล้วฟาง
นี่คือฟาง
ฟางนี่คือ
คือช่วยในความร้อน
ความร้อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ
สุ่มไก่ครับ
สุ่มไก่นะครับสุ่มไก่เราก็จะจับสุ่มไก่หงายขนาดหงายอย่างนี้
ใช่ผม
อ่าครับผมเริ่มเลยครับ
ครับผม
อันนี้ผมพอจะช่วยได้ไหมครับ ผมจะพาพาของเขาเละหรือว่าจะดี
จะทำเป็นชั้นๆครับ
อ่า
ชั้น
อ่าเดี๋ยวมาทำรายการวันนี้เดี๋ยวไปเปิดฟาร์มเห็ดเลย
ๆได้เลยครับ
อันนี้เราเราต้องลงเยอะหรือน้อยขนาดไหนครับฟาง
ประมาณเรากะเอาครับ
กะเอานะครับ
กะเอาประมาณดูดูรู
อันนี้ต้องลงแบบฟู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 อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ดูรู ใช่ใช่ครับแล้วก็กดเอาให้แน่น ครับผม
ลงอีกใช่ไหมครับ
ครับลงมาเลยครับหมดคันเลยครับ
หมดคันเลย
มาแค่นี้พอครับ
อ่าแค่นี้พอก่อนนะครับ
แล้วกดข้างๆโอเคครับ ต่อไปก็เป็นอาหาร
อาหารอ่า
ก็ใส่เข้าไปเลย
อ๋อรอบ
ครับผม
ๆคือเห็ดนี่มันจะจะออกมารอบๆใช่ไหมตรงกลางตรงกลางเกี่ยวไหมตรงกลาง
ตรงตรงกลางไม่ต้องครับ
ตรงกลางไม่ต้องฮะ
เห็ดออกข้างๆครับ
อ๋อ อย่างอย่างสุ่มหนึ่งเนี่ยเราเราเรา เรียกว่าต้นทุนเราใช้ประมาณเท่าไหร่ครับต้นทุน
ต้นทุนต่อหนึ่งสุ่มต่อผลิตนะครับ
ครับผม ครับผม
ผลผลิตไม่เกินหนึ่งร้อยบาท ไม่เกินหนึ่งร้อยก็คือ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราไม่รวมสุ่มเพราะสุ่มนี้เราลงลงทุนครั้งเดียว
ครับผม
ใช้ได้ประมาณหนึ่งปีถึงสองปี
หนึ่งปีหนึ่งสองปี
ครับผม
นะครับผม แล้วอย่างเชื้อเนี่ยอย่างเชื้อเนี่ยเราได้ใช้ได้กี่ครั้งเก็บเกี่ยวได้กี่ครั้ง
เชื้อนี่ได้ประมาณ อ่าเก็บประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็หมดครับผมแล้วก็เริ่มเริ่มทำใหม่
แล้วแล้วเราก็ต้องเริ่มทำใหม่อย่างนี้ฮะ
ใช่ครับเริ่มทำใหม่ครับ
โอ้เก็บได้อาทิตย์หนึ่งแล้วทำใหม่นะครับอืม
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าเราก็ต้องเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ตลอดใช่ไหมฮะทุกทุกอาทิตย์
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ อย่างสมมุติเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยมันได้สักกี่วันครับหมายถึงว่าเราเก็บทุกวันเลยใช่ไหมผม
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันมันก็จะคือบานบานได้ระดับได้ระดับทุกวัน
จนประมาณ ใช่ครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งชั้น
หนึ่งชั้น
ครับ ก็ใส่เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเลยครับ
แล้วเราจะใช้สักกี่ชั้นนะครับเนี่ยปกติ
ทำห้าชั้นครับ
ห้าชั้น
ครับผม
ครับผมอันนี้พอหรือยังครับพอแล้วใช่ไหมฮะ
พอแล้วครับ พอแล้วครับ กดข้างๆเลย
อืมข้างข้างข้างตรงกลางก็ให้ฟูไว้
ครับก็กดเลยครับ
กดด้วย
ครับ
อ๋อก็คือฟางนี่ก็คือตัวเก็บความชื้น
ความร้อนด้วยครับชื้นด้วยครับผม
ความร้อนความชื้น
เรียบร้อยแล้วครับ
พอละพอละ
ต่อไปก็เปลือกถั่วทำเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมห้าชั้นอ่าครับผม
จนครบห้าชั้นครับผม
ก็ก็คล้ายๆกับเรียกว่าเป็นคอนโดก็เหมือนกันนะ <laughs> แต่เราเอาสุ่มมาเป็นวัสดุ
ใช่ครับ ใช่ผม ครับ คล้ายๆเหมือนเห็ดฟางในตะกร้าครับ
ครับผม
ถ้าเห็ดฟางในตะกร้ามันมันน้อย แบบว่าเป็นสูตรเดียวกันเลย
โอ
ครับ สูตรเดียว้กันเลย
เออทำไมตะกร้ามันน้อยเพราะอะไรเพราะเกี่ยวมันเกี่ยวกับวัสดุไหมหรือว่าหรือว่าขนาดมันทำให้ความชื้นหรืออุณหภูมิมัน มันไม่เหมือนกัน
เกี่ยวกับ อ่าขนาดด้วยครับ ขนาดเล็ก
นะ
สองอุณหภูมิ
อ่า
ในตะกร้ามันน้อย
ในตะกร้ามันน้อยมันเล็ก
อันนี้ได้เยอะกว่าได้นะได้ได้นานกว่าครับผม
ครับมันทำให้ความชื้นมันอันนี้มันมีอยู่อยู่นาน
ใช่
สุด
กว่า
ใช่ครับ
ยอด ลายแรกแปลกใหม่ใจแท้ เราไม่แพ้ ชาติใด ในโลกา พัฒนา มันฝึกฝน ยังมุ่งมั่น บันทึกไทย เตรียมพื้นที่ให้คุณ จนสุดยอด รายแรกและแปลกใหม่
นะครับตอนนี้เราทำเห็ดฟางในในสุ่มไก่
ครับ
นะครับเรียกว่าเป็นห้าชั้นแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ต่อจากนี้ไปเราก็จะคลุมพลาสติก
คลุมผ้าครับผม
นะครับเพื่อป้องกันความชื้น
ต้องอ่าเพื่อให้ควบคุมอุณหภูมิอากาศความชื้น
นะครับคุณน็อตครับแล้วอย่างเราทำเห็ดสุ่มเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงไหมครับ
ครับผม ใช่เลยครับ เพราะว่าเห็ดสุ่มเนี่ยอ่า หาวัสดุในพื้นที่เราที่เรามีครับเช่นสุ่มไก่เรามีอย่างทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ อ่า
แล้วก็ อ่าวัสดุเพาะก็คือใช้ผักตบชวาหยวกกล้วยอะไรก็ได้ครับที่หาในพื้นที่ได้
ครับผมคุณน็อตเพาะเห็ดฟางเนี่ยโอ้โหทั้งโรงเรือนปุ๊บแล้วก็เรียกว่าไอเดียสุดเจ๋งเนี่ยทำในสุ่มไก่อย่างเงี้ยครับสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมากขนาดไหนครับเนี่ย
นะครับผม ก็ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเห็ดฟางราคาดี
ครับผม
ราคาเป็นร้อยนะครับ
ครับ
สุ่มหนึ่งนี้ก็ได้ประมาณ เป็นพันเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ ต้นทุนแค่นิดเดียวเอง
อืม
ก็สามารถที่จะสร้างได้
เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะ
เรื่อยๆนะครับผมคุณน็อตครับมาพูดถึงการตลาดดีกว่าทำเพาะเห็ดเยอะขนาดเนี้ยครับคุณน็อตไปขายที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ผมมีตลาดอยู่อยู่สองตลาดครับ คือตลาดแม่ค้าผัก
แม่ค้าผักทั่วไป
แล้วก็ตลาดแมคโคร
แมคโครเลยนะครับผม
ใช่ครับแมคโครเลย
อ่าพูดถึงแมคโครนี่เป้าหมายในชีวิตมีเป้าหมายไหมครับว่าเราจะผลิตหรือว่าจะจำหน่ายไปถึงระดับไหนครับเนี่ย
เป้าหมายก็คือของแมคโคร ผมจะส่งแมคโครทั่วประเทศ คือเป้าหมายของผม
ครับผม
อาจจะโลตัสบิ๊กซีด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โหเรียกว่าฟาร์มคอยคอยคอยชมนะครับว่าผลผลิตจากฟาร์ม เห็ดเศรษฐีน้อย
ครับผม
แล้วอย่างนี้อย่างนี้ที่นี่ฟาร์มเห็ด เศรษฐีน้อยเนี่ยเออเปิดเปิดสอนไหมเปิดสอนทำเห็ดฟางหรือเห็ดสุ่มไหม
ครับ มีครับก็คือผมจะเปิดสอนทุกวันที่ห้าของเดือนนะครับทุกวันที่ห้าของเดือน
ครับผม
อ่าส่วนส่วน อีกทางหนึ่งก็คือทาง Facebook นะครับ Facebook คือนี่เลยครับ
อ่า นี่เลยอ๋อเห็นเสื้อนี้
เห็ดฟางกาญจนบุรี
อ่านะครับเป็นแอดแอดมิน
ครับผมอันนี้ก็ เห็ดฟาง
แอดมินเองหรือเปล่า
ใช่เพราะผมเองครับ
อ่าครับผมก็เรียกว่ามาเข้า Facebook มาคุยกับคุณน็อตโดยตรงก็ได้มีคำแนะนำอะไร
ได้ได้ครับปรึกษาปัญหาอะไรเงี้ยได้หมด
อ่านะครับผมคุณน็อตครับอยากจะให้คุณน็อตแสดงความคิดเห็นนะครับให้กับแฟนรายการของเรานะครับว่า
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยอย่างสมมติคุณน็อตเนี่ยทำไมต้องคิดหรือวิธีต่างๆที่จะสร้างนะครับพัฒนานะครับในเมื่อวิธีดั้งเดิมมันมีอยู่แล้วนะครับทำไมเราต้องคิดเพื่อพัฒนาต่อไปเรื่อย
ครับ ก็คือช่วงนี้ มีคนอยากทำอาชีพเสริมเยอะอยากหารายได้พิเศษ
ๆครับผม ครับ
แต่ว่าไม่มีช่องทางบางคนก็ชอบทำเกษตรประมาณนี้นะครับ ช่องทางเดิมคือเห็ดฟางในตะกร้า
ครับ
ไม่สามารถที่ทำเป็นอาชีพเสริมได้ผมก็เลยต่อยอดเพื่อแก้ไขปัญหาคนที่เพาะเห็ดฟาง
ครับผม อืม
เพื่อให้เพิ่มผลผลิต
ครับ
แล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมได้จริง
ครับนี่ก็คือไอเดียสุดเจ๋งนะครับก็คือเห็ดฟางสุ่ม
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเราจะเชิญอาจารย์ธัญญาผลนันท์นะครับมาบันทึกเรื่องราวของเราในวันนี้ครับ
วันนี้ทีมงานของเราก็ได้มาที่จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ มาเยี่ยม ฟาร์มเห็ดสุ่มนะที่เป็น รายแรกของเมืองไทย เรื่องของเห็ดเนี่ย ผมมาจังหวัดกาญจนบุรีก็นึกถึงว่าเมืองไทยเนี่ยมีอาจารย์ดีพร้อมชัยวงศ์เกียรตินะฮะเป็นเรียกว่าบิดาของการปลูกเห็ดในเมืองไทยเลย เริ่มเผยแพร่วิธีการ เพาะเห็ดเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะฮะแล้วเขียนหนังสือไทยรัฐด้วยในคอลัมน์ทำมาหากินบนแผ่นดินไทยนะฮะอันนั้นถือว่าเป็นการบุกเบิกวงการเห็ดในเมืองไทย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยเนี่ย รับประทานเห็ดอยู่ไม่กี่ไม่กี่พันนะฮะ ในจำนวนเห็ดทั้งหมด สามหมื่น พันเนี่ย มี เรียกว่าเป็นเห็ดที่มีพิษแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอีก สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าพันเนี่ยกินได้หมด แล้วการที่คุณน็อตมาค้นคว้าวิจัยต่อยอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ เรียกว่าต่อยอดแล้วก็ใช้เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาเพิ่มอีกเนี่ยก็คิดว่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่องแล้วก็น่าบันทึกไว้ในบันทึกไทยครับ นั้นเราจึงขอบันทึกไว้แล้วก็ขอมอบให้หนังสือบันทึกไทยให้คุณน็อตไว้ดูครับ
รายการบันทึกไทย Thailand Records เปิดพื้นที่ให้ทุกท่านแล้ววันนี้ หากคุณเป็นบุคคล หรือชุมชน โรงเรียน สถาบันการศึกษาองค์กร
เกิดมาเป็น
ที่ต้องการสร้างและบันทึกในสถิติ
คน ไทย
ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
มีเลือดเนื้อความเป็นไทย
ศูนย์สอง เก้าแปดหนึ่งศูนย์สองสี่เจ็ด
คนไทยแท้
หรือ ศูนย์สอง เก้าแปดหนึ่งหนึ่งสองสี่สองเพราะเราเชื่อคุณทำได้
ไม่กลัวสิ่งใด
แล้วคุณจะเป็นที่หนึ่งของประเทศไทย
หากจะเป็น หนึ่งเหนือใคร อาจไม่ง่าย
และนี่ก็คือเรื่องราวของรายการบันทึกไทยของเราในวันนี้ คุณผู้ชมท่านใดที่เป็นหรือรู้จักบุคคลสถาบันสิ่งของหรือสถานที่ที่เป็นสุดยอดรายแรกแปลกใหม่และไทยแท้ ติดต่อทีมงานบันทึกไทยของเรามาได้ทางที่อยู่ข้างล่างนี่เลยนะครับ บันทึกไทยของเราเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับคุณแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ
สุดยอด ลายแรกแปลกใหม่ใจแท้ เราไม่แพ้ ชาติใด ในโลกา พัฒนา มันฝึกฝน ยังมุ่งมั่น บันทึกไทย เตรียมพื้นที่ให้คุณ จนสุดยอด รายแรก